วติดุ สบายดีป้าลุง เออ สบายดีป้าลุง <laughs> สบายดี <laughs> สบายดี อิงฟ้า Good morning. Good morning. ตื่นแล้วบ่ลูก หืม ตื่นแล้วบ่ <laughs> เออ ตื่นแล้วติดุ สบายดีป้าลุง เออ สบายดีป้าลุง <laughs> ใช่ลูก ตื่นแล้วติดุ ตื่นแต่เช้าแท้ โอ้ย โอ้ย ตื่นแต่เช้าแท้ บ่ ไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ตู้บ่ ว้าย ตดใส่กันอีกอันนี้ บ่ เกี่ยวข้าวซอยแม่ตู้บ่ ตื่นแต่เช้าแท้อันนี้ บ่ เอ้า โต๊ะโทรศัพท์แม่ถิ่มโลด <laughs> บ่ ว้าย ให้อีพ่อเด้ แนมหาอีพ่อบ่ โอ้ย คอแห้งอยากลุกละ เออ แม่เอาน้ำให้กิน แม่เอาน้ำให้กินนะ กินบ่นะ กินบ่ ตื่นนอนมาต้องกินน้ำ ตื่นมาต้องกินน้ำ กินได้ไหมน้ำนั่น กินได้ไหมเฮ้ยน้ำนั่น บ่อยากบ่ หืม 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 สะแหล่ สะแหล่มันโคกอันนี้ บ่ บ่ลูก หืม สะแหล่บ่ เอ้ย อย่าบิดหลาย เดี๋ยวมันยังแหล่ฮะ บ่ สะแหล่บ่ อันนี้บ่ บ่ลูก หืม สะแหล่บ้านนาบ่ สะแหล่บ้านนาบ่ บ่ สะแหล่ลูกแม่บ่ บ่ลูก บ่ ว้าย ว้าย ไส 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 หืม หืม สบายดีสาวแหล่บ้านนาบ่ สบายดีสาวแหล่บ้านนา เบิ่งแม่ปิดกล้อง สบายดีสาวแหล่บ้านนาบ่ เอาละ ไส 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 ออกกำลังกายบ่ หือ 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 บ่ ว้าย ว้าย บ่ อีหล่าออกกำลังกายบ่ ออกกำลังกายตอนเช้าบ่ลูกบ่ สิได้แข็งแฮงบ่ หือ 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 ออกกำลังกายตอนเช้าบ่ หือ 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 น่ะลูก เอ้อ บ่ เอ้อ บ่ หือ ไส ไสลูก หือ หือ เอ้อ อารมณ์ดีเนาะ ตื่นนอนมาแล้วอารมณ์ดีเนาะเอ้ย เฮ้ย ใหญ่เป็นสาวแล้วก็ต้องอารมณ์ดี ว้าย อีหล่าสิเอาเสื้อไปอมบ่ลูก บ่ ฮะ ฮะ บ่ เจ้าคือหลุดนี่ อัน คือเอาเสื้อไปดึงเสื้อตลอด หือ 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 บ่ลูก เฮ้ย เป็นตาซังแท้เด้ นี่ เป็นตาซังแท้เด้ อันนี้บ่ บ่ สะเหล่เอ้ย บ่ บ่ สะเหล่ลูกพ่อบ่ อีพ่อบ่ บ่ บ่ แม่นบ่ บ่เอาติลูก ใหญ่มาอีหล่าก็สิขาวนำหมู่อยู่บ่ลูก บ่ เออ ติลูก ว้าย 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 บ่ลูก ใหญ่มาสะเหล่แม่ก็สิขาวอยู่บ่ อันนี้บ่ บ่ลูก หือ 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 บ่ลูก สะเหล่บ่ บ่ เอาบ่ ซื่อสะเหล่ สะเหล่บ่ ไปอยู่ใกล้กับยูริมื้อวานนี่ เพิ่นแลกกับตวดอยู่ <laughs> จักว่าเสียงรถแม่ตู้จัก เสียงรถแม่ตู้จักหลอก บ่ บ่ เสียงรถแม่ตู้จักหลอก อิงพระ โอ้ย โอ้ย ไส ไสลูก ฮะ ไส ไปบ่ไปอาบน้ำ หือ ไปบ่ไปอาบน้ำ ตื่นมาอาบน้ำบ่ หือ หือ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ บ่ลูก บ่แม่นเจ้าขูดหน้าเจ้าบ่ นี่ ฮอยแดงๆ บ่ บ่ลูก บ่แม่นอีหล่าขูดหน้าเจ้าของจักอันนี้ บ่ บ่ลูก หึ เฮ้ย บ่ บ่ลูก อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้า มาตะ โอ้ ไคแต่เพิ่นบ่งอแงพี่น้องเอ้ย ตื่นมากะตื่นแต่เช้า มื้อนี้เพิ่นนอนแต่หัวแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนตั้งแต่ทุ่ม 1 6 โมงเช้าตื่นมานี่ บ่ลูก บ่ ตื่นมากินนมแล้วก็หลับต่อ บ่ได้ยากเดี๋ยวนี้บ่ลูกบ่ อีหล่าใหญ่แล้วบ่ บ่ อีหล่าใหญ่แล้วบ่ลูกบ่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย อีหล่าบ่ได้คิดฮอดตุ๊เตี้ยเฮาบ่ บ่ ตุ๊เตี้ยมาสองมื้อยังบ่พ้ออีหล่าอยู่ว่ะ บ่ ไปบ่ แม่สิพาไป หึ หาแม่ตู้บ่ บ่ลูกบ่ เฮ้ย บ่ แล้วมาหาอีหล่าบ่ บ่ลูกบ่ หึ ว้าย เฮ้ย ใส่ลูก ใส่ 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 หือ หือ ใส่ลูก หือ หือ ว้าย บ่แม่นสิง่วงนอนอีกแล้วบ่นี่ แม่นสิง่วงนอนอีกแล้วบ่นี่ บ่ บ่ลูก ฮะ ฮะ บ่ เฮ้ย <laughs> จ๊ะเอ๋ อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้าเอ้ย จ๊ะเอ๋ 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 <laughs> เวลาหัวเป็นหยังลูกต้องสิไห้พร้อม บ่ อ๋อ มันหม้อกันบ่ บ่ มันหม้อกันบ่ บ่ลูก หึ มันหม้อกันบ่ หัวแล้วก็สิไห้บ่ลูกบ่ บ่ เฮ้ย บ่ เสน่ห์ลูกแม่อันนี้ เฮ้ย เอ้ย บ่ ไปใกล้เอื้อยยูริแล้วเพิ่นน่ะเป็นสาวแหล่เลย เพิ่นเป็นสาวแหล่กระตวดอยู่ บ่ลูก เป็นสาวแหล่น้อยๆ แน่นๆ บ่ เป็นสาวแหล่น้อยๆ แน่นๆ เลย อันนี้บ่ลูก บ่ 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 ลูก ลูก โอ้ บ่เอาบ่ บ่เอาบ่ สาวแหล่นะ บ่เอาบ่ บ่ บ่ลูก อิงฟ้าวาสนา พุ้นบ่ บ่ให้แม่ฮ้องสาวแหล่บ่ บ่เอาบ่ สาวแหล่บ้านนา ลูกบ่าวบุญบ้านป่าน่ะ บ่เอาบ่ บ่ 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 เอ้า พ่อก็บ้านป่าเด้ ลูกก็บ้านนาว่ะ บ่ บ่ บ่เอาบ่ สาวแหล่บ้านนาเอ้ยนะ เอาลูก เอ้ย ช่างเด้แก้มนี่นะ บ่ หืม หืม บ่ลูก บ่ เอ้ย ใส่ลูก ใส่ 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 ไว้ เฮ้ย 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 เออ บ่ เออ ยังนะ หืม มาแม่ยับให้มา อย่าบิดคิงบ่สะดวกบ่วะ อ่ะ เบิ่ง อีหล่าอย่าบิดคิงบ่ เย้ย เย้ย บ่ บ่ นุ่มแท้มันนอนอีหล่านี่ บ่ ปูผ้าให้เพิ่น ปูผ้า นุ่มแท้ นุ่มแท้ บ่ บ่ บ่ลูกบ่ สะเหล่เอ้ย บ่ อิงฟ้า ลูกแม่เนาะ ลูกเนาะ เออ ติลูก เลยแหละมาสิ เออ เลยแหละลูก อิงฟ้าลูกแม่ อิงฟ้าลูกพ่อ บ่ บ่ลูกบ่ บ่ เอ้ย เออ บ่ ใส่ ใส่ลูก หืม อารมณ์ดีบ่ ตื่นนอนใหม่บ่ลูกบ่ อีหล่านอนหลายหลายเดี๋ยวนี้เนาะ เนาะ บ่ กลางเว็นก็นอนหลาย กลางคืนก็นอนหลายเดี๋ยวนี้เนาะ เนาะ เก่งเก่งเก่งอีหล่านี่เนาะ เนาะ นะลูกเนาะ บ่ ไสลูก ไส เฮ้ย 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 บ่ เออ บ่ ไส ไส ไอ้ทิดมาก็บ่มานอนนำน้องซ้ำ บ่ บ่ ไอ้ทิดมา ไอ้ทิดมีหมู่ ไอ้ทิดบ่มาซ้ำ บ่ลูกบ่ บ่ ไอ้ทิดบ่มาเต้นกับกาบให้เบิ่งซ้ำ บ่ บ่ อีพ่อนะ ปลุกลาวไป ปลุกอีพ่อไป เฮ้ย ตื่น ตื่น เช้าแล้วซะ นาฬิกาปลุกแม่จ่อย อันนี้บ่ บ่ นาฬิกาปลุกบ่เจ้าเนาะ บ่ เฮ้ย ปลุกแล้วก็ฮ้องแม่ อี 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 บ่ พอแม่ตื่นแล้วก็เช้าแล้วบัดนี้ บ่ บ่ อยากให้แม่เปิดไฟบ่ บ่ บ่ลูกบ่ ตื่นมามันมืดแล้วอีหล่า ไห้อี อี อี บ่ บ่ลูกบ่ พอแม่เปิดไฟแล้วก็ยิ้มเป้ยเป้ยบัดนี้บ่ บ่ บ่ลูก ฮะ ยิ้มเป้ยเป้ยเลยบ่ลูกบ่ บ่ เย้ย บ่ ไส ไสลูก ไส เฮ้ย เฮ้ย มีขี้คร้านบ่ บ่ มีขี้คร้านบ่ ก็ลูกเดียแท้ บ่ บ่ สินอนอีกแล้ว สินอนอีกแล้ว สินอนอีกแล้วบ่ ง่วงอีกแล้วบ่ ง่วงอีกแล้วบ่ บ่ ฮะ อีหล่าง่วงอีกแล้วบ่ หึ เฮ้ย เว้าหลังเลย อีพ่อ อีพ่อไห้เลย อีพ่อนอนเลย เออ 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 ฮ้องลาวบ่ซะ ฮ้องลาวบ่ ปลุกลาวบ่นะ บ่ อีหล่าปลุกลาวบ่ บ่ อีพ่อนอนโกนทวนๆ อยู่ ลาวไห้ได อ๋อ อ๋อ ลาวบ่ไห้ดอก ลูกสาวลาวฮ้องนี่บ่ ปลุกลาวหยัง พ่อเอ้ย เจ้า เอ้ย มาหยอกข้อยแหน่ ฮะ ลาวสิหยอกอยู่บ่ ลาวนอนน่ะ ฮะ แน่ นี่ลาวนอนอยู่ ฮะ ลาวนอนข้างๆ เจ้าฮะ อ๋อ อีพ่อฮะ ว่ะ ว่ะ เอ้ย ตอนเช้าลูกสาวอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง ตอนเช้านี่เพิ่นอารมณ์ดีขนาด บางมื้อเนาะ บ่ลูกบ่ บ่ แต่ส่วนมากแบบตื่นมาป้าจ่อยไปอาบน้ำให้เพิ่นโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ง่วงต่อบาดนี้ มื้อนี้ตื่นมาถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่ง อารมณ์ดีอยู่บ่ คนอีหยังคึกคักแท้นี่ว่า เอ้ย <laughs> อารมณ์ดีบ่ลูก อารมณ์ดีบ่ลูกแม่ นาฬิกาแม่อารมณ์ดีแต่ก็นาฬิกาปลุกนี่ ว่ะ ฮ่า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  ง่วงอีกบ่ ง่วงอีกบ่ บ่ ง่วงอีกบ่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย ส่วนน้อยพี่น้องเอ้ย หมอนอยู่ในหัวเพิ่นน่ะ สอดเมื่อมาน่ะ หลุดลงหมด อ๋อ ก็สิให้เพิ่นนอนกับขอบริมนี่พี่น้องเนาะ ย้านเพิ่นตกเตียง ขี้ห่ออยู่บัดเพิ่นใหญ่ เพิ่นสิ <laughs> ว่าเพิ่นสิตกเตียงขี้ห่อเด้บัดเพิ่นใหญ่นี่บ่ ว่า เจ้าอย่าคลานเก่งเด้อ เด้อ ยามนอนเด้อ เจ้าอย่าปีนไปเก่งเด้อ เด้อ ตกตุ้ยได้เด้อ บ่ บัดใหญ่นี่ยันเปลี่ยนให้แม่ลงไป แม่กับลูกนอนอยู่ลุ่มยักษ์นี่บ่ พ่อขึ้นมานอนอยู่เทิงยักษ์นี่บ่ บ่ดอก ว่า ลูกปีนเก่งเด้ แต่คันนี้ก็ยังกลึบกลึบกลึบแหละ ลางเทื่อยับอยู่พุ้น อยู่ปี้ ลางเทื่ออยู่พี้ ลุ่มพี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ คนช่างหลุดไปเฮาก็ด้วงนี่บ่ บ่ ด้วงหน่อไม้บ่นี่บ่ บ่ ด้วงหน่อไม้บ่ กลึบกลึบกลึบลงบ่ ชอดหัวเมื่อมา ไห้อีอยู่พื้นพุ้น บ่ เอ้ย บ่ อีเดียวเบิ่งมานี่อยู่พื้นพุ้น บ่ บ่ หลุดลง หลุดลง บ่ บ่ลูก หืม หืม บ่ คนอีหยังหลุดลง หลุดลงนี่บ่ บ่ เอ้ย ไป เฮ้ย สำลักน้ำลายเจ้าของ บ่ ฮะ หลุดแล้วเด้ หมอนฮะ หลุดหัวแล้วเด้ หมอนฮะ หลุดแล้วเด้อ อ๋อ เอ้ย เอ้ย เสื้อนี่ เอ้ย เบิ่งแม่ดึงให้ เบิ่ง เบิ่งแม่สิดึงให้ ไปทางใดบาดนี่ ไปทางใดบาดนี่ ฮะ ฮะ หลุดไปทางใดบาดนี่ มาเลย อีหล่าไปทางใดต่อบาดนี่ เนี่ย ลาวปิ้นหลังใช่ไหม อีพ่อเขา ลาวปิ้นหลังใช่ไหม ฮ้องลาวโลด ฮ้องลาวโลด ทำยังไงลาวหยอก อ๋อ อ๋อ ยังไงลาวหยอกบ่ อ๋อ นี่เลย ลาวนอนตรงผาสีแดงอะนะ ฮ้องลาวไป เฮ้ย เฮ้ย มาร้องเพลงกับกาบให้ข่อยฟังแหน่จ้ะ ไป ไป มาแล้ว ว้าย โอ้ โอ้ หมอนหลุดแต่หัวเรียบร้อยแล้ว โอ้ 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 ฮะ หลุดแล้ว ใช่แล้ว ใช่ บ่ ฮ้องแล้วนะแม่ เฮ้ย มาร้องเพลงกับกาบให้ฟังแหน่จ้ะ ไป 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 ใช่แล้ว ใช่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เบิ่งว่าแม่จับยับให้มา แม่ยับให้มา เบิ่งในหมอนหลุดแล้วฮะ เดี๋ยวแม่ย่อให้ใหม่เด้อ เด้อ เด้อ มา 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 สักหน่อยก็หลุดลงอีกนี่ อ๋อ กลึบ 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 หลวงน้อยแม่นี่วะ กลึบ กลึบ หมอนหลุดหัวอีกวะ มาลูก วะ ใส่ ใส่ ไว้ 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 ใส่ลูก หืม ใส่ จ๊ะเอ๋ เอ้ย วะ จ๊ะเอ๋ เออ อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้าเอ้ย จ๊ะเอ๋ แนมหาอีพ่อบ่ บ่ นี่เราอยู่ บัดนี้สิดุดไปทางหน้าบ่บัดนี้นะ บ่ เบิ่งขนตาเพิ่นพี่น้อง คนน้อยๆ ช่างขนตายาวแท้ บ่ เวลาไห้น้ำตาย้อยเปียเบิดบ่ บ่ ขนตานี่บ่ เอ้ย ขนตาบัดยาว ผมบัดบ่มี อ๋อ อ๋อ เอ้ย ผมบัดป่งมาย่อมมาแย้มบ่ผมนะบ่ มาเด้อ ไป ไป เอ้ย โอ้ โอ้ อยากย่อคอลุกบัด ย่อคอลุก บ่ มาเด้อ ลอยแหละบัดสิ เออ ลอย ลอยค่ะ มาลูก หา ย่อคออยากลุกเลยพี่น้อง สินั่งแล้วบ่บัดนี้นะ บ่เฮ้ย อิงฟ้า สินั่งแล้วบ่ลูก ฮะ สิย่อคอนั่งบ่บัดนี้นะ อ๋อ อ๋อ อีหล่าอยากนั่งบ่บัดนี้ บ่ บ่ โอ้ ย่อคออยากลุกพี่น้อง โอ้ บ่ เอ้ย สิลุกนั่งก็แก่แลดแล้วนี่ สิลุกนั่งเองนี่ บ่ ลูกแม่นี่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย อะ ฮัลโหล บ่ สิลุกนั่งบ่ บ่ ไห้ ไห้ ไห้ลูก ไห้ ไห้ ไห้ลูก ไห้ จ๊ะเอ๋ อิงฟ้าเอ้ย เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอะ ว้าย คือฮ้องหลังแท้ คือฮ้องหลังแท้ อยากลุกบ่ บ่ ย่อคอสิลุกบ่ บ่ลูก บ่ อิงฟ้าอยากลุกบ่ โอ้ อยากลุกพี่น้องเอ้ย อยากลุกได้บัดนี้ บ่ อีหล่าสิลุกไปไส อีหล่าสิลุกย่างนะนะบ่ โห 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 อ้าว แต่พี่น้องเอ้ย ควาย ควาย อังกอร์ ว่ะ ว่ะ อังกอร์ เบิ่งนางอังกอร์บ่จัง อังกอร์ บ่ บ่ เมี้ยนอังกอร์ให้แม่ตู้เบิ่งบ่เด้อ แม่ตู้มักให้อังกอร์เด้อ เด้อ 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 อังกอร์ ว่าแม่ตู้มายามใดเด้อ เด้อ เฮ้ย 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 แม่เอ้ย บ่นี่นะ บ่ บ่ลูก แม่เอ้ย บ่นี่ ฮ้องแม่บ่ บ่ ฮ้องแม่บ่ บ่ ฮ้องแม่บ่ บ่ ฮะ ฮะ บ่ อาเจือน มาเฮือนมาซานเด้อลูกเอ้ย เอ้า เอ้า มาเฮือนมาซาน บ่ เฮ้ย เฮ้ย ไส ไส บ่ อาเจือน อาเจือน มาเฮือนมาซาน ใช่ลูก อยากลุกแล้วบ่ อยากลุกบ่ แม่สิอุ้มนี่ ไป ลุกไปหาน้าพาไป ขี่อู่ไป ไปบ่ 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 ขี่อู่บ่ ไปบ่ ไปหรือบ่ไป บ่ไปบ่ บ่ บ่ลุกบ่ สินอนอยู่นี่บ่ บ่ บ่ลูก อีหล่าสินอนดิ้นอยู่นี่บ่ บ่ บ่ไปบ่ บ่ออกไป บ่ออกไปข้างนอกบ่ บ่ เฮ้ย <laughs> อุ๊ย เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ ดึงเสื้ออีกแล้ว โชว์พุงอีกแล้ว บ่ บ่ เฮ้ย โอ้ โต ดึงสองข้างเลยบาดนี้ พู้น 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 บ่ลงลูก บ่ บ่ ไส อีหล่าเป็นหยังนี่ บ่ อยากลุกบ่ บ่ อยากลุกบ่ อยากลุกบ่ แม่สิเอาลุกนี่ อีหล่าอยากลุกบ่ บ่ อังกอร์ก่อน โดย อยากลุกบ่ อยากไปหาน้าภาบ่ บ่ หาน้าภาบ่ บ่ บ่ ไปหาน้าภาบ่ ไปขี่อู่นำน้าภาบ่ บ่ บ่ลูกบ่ โอ้ โดย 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 อีหล่าอยากขี่อู่นำน้าภา โดย โดย โอเค โอเค สาวแม่จ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ พี่น้องเอ้ย ป้าลุงทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปหลานน้อยเด้อ ขอบบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงเอ้ย ที่เข้ามาเบิ่ง โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีป้าลุงก่อนไป ไป ทุจ้า สบายดี ยิ้มก็ได้ เอายิ้มให้ป้าลุงเบิ่งนะ ยิ้มให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ยิ้มให้เพิ่นเบิ่งดีกว่า อ้าย ยิ้มคักแท้นี่ อ้าปากกระป่องอยู่บัดนี้ โอเค บ่ยิ้มพอดี ว้า ยิ้มให้เพิ่นเบิ่งได้บัดนึงไหม ไป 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 เอ้ย โอเค ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ป้าลุงเอ้ย